สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม MIR โฟร์ นะครับหรือ เมีย โฟร์ หรือเมียสี่นั่นแหละครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการทำของฟ้าแบบสายฟรีนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยที่ยังไม่รู้นะครับว่ามันมีวิธีนี้อยู่นะครับก็อาจจะแบบว่ากระตกกระตากแบบเฮ้ยสายฟรีมันจะนั่งทำได้ยังไงวะต้องนั่งเอาของ ไอ วี บวกแปดมาย่อยอย่างนั้นอย่างนี้แล้วไหนกว่าจะหานะครับวัตถุดิบในการทำได้นะครับมันยากมากไม่มีทางทำได้หรอกไม่มีทางได้ใส่หรอกชุดฟ้าบอกเลยว่ามีวิธีนะผมก่อนอื่นเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับถ้านึกถึงอุปกรณ์ Gaming Gear ต้อง FANTECH เท่านั้นรับประกันสองปีเปลี่ยนใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อม และสำหรับใครที่ชอบเติมเงินเกมไม่ว่าจะเป็น mobile หรือ พี ซี ยังไงผมฝากร้าน RICHMAN SHOP ไว้ด้วยนะครับผมเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับสนใจเติมเงินเกมไหนนะครับยังไงกดลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพับจง พับจี นะครับ อาร์ โอ วง อาร์ โอ วี มีหมดนะครับผมกดลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับ RICHMAN SHOP ครับผม โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ วิธีการทำนะครับหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับให้เรากดสร้างขึ้นมาครับนี่ก็คือเจ้าของฟ้าพวกนี้แหละนะครับแต่เห็นไหมครับว่าของฟ้าพวกนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีวัตถุดิบอันนึงครับก็คืออันแรกเนี่ยมันจะเป็นพวกเกล็ดมังกรนะครับผมอันหายากเนี่ยนะครับหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยแม่งมันจะเป็นไปได้ไงวะเนี่ย การที่เราจะได้เกล็ดมังกรนี้มาเนี่ยเราจะต้องทำ quest ในส่วนของเลเวลสูงมากนะครับผมแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งครับทางลัดสำหรับคนที่อยากได้ก็คือคุณจะต้องตีขึ้นไปถึงขั้น ไอ วี นะครับผมแล้วก็ตีบวกแปดนะครับผมอ่าแล้วก็เอามาแลกเจ้าตัวนี้นะครับผมหรือเห็นไหมครับผม มันจะมีเกล็ดมังกรหายากอีกแบบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาบอกว่ามันหามาจากไหนนะครับซึ่งมันง่ายมากก่อนอื่นเราดูก่อนครับหลายๆคนก็ถามผมอีกว่าเฮ้ยพี่ของฟ้าเนี่ยทำไมมันถึงมีสองอย่างเราเลือกเล่นยังไงดีนะครับในแต่ละสายอาชีพเนี่ยมันจะมีอาวุธอยู่สองแบบให้คุณเลือกนะครับให้คุณลองดูดีๆ option มันต่างกันอยู่ครับสมมติว่าผมกดที่อาวุธอันนี้ขึ้นมานะครับคุณเห็นไหมว่าเพิ่มความเสียหายพลังโจมตี skill เห็นไหมครับ op นี้นะครับดูที่เมาส์ผมเลยนะครับแล้วทีนี้คุณลองดูอีกอันหนึ่งบางคนบอกเฮ้ยเคียวแม่งเท่กว่าว่าเล่นเคียวดีกว่าแต่ว่าคุณอย่าลืมว่าตรงนี้ครับ op สุดท้ายเนี่ยเขาจะเขียนว่าลดความเสียหาย skill ดังนั้นเท่ากับว่าคุณเข้าใจง่ายๆเลยว่าอันนึงคือสายทำ damage อีกอันนึงคือสายป้องกันคุณก็เลือกเอาว่าคุณจะเล่นแบบไหนนะครับแล้วแต่คุณชอบ ส่วนรูปร่างหน้าตาของอาวุธถ้าเกิดว่าคุณไม่พอใจคุณไม่ชอบนะครับ คุณก็ค่อยไปเปลี่ยนเอาที่ skin นะครับ คุณก็กดที่ตัวละครชุดนะครับเนี่ยเห็นปะคุณก็กดในส่วนของอาวุธเนี่ยก็จะมีให้คุณเลือกหลายแบบนะครับก็สี่ร้อยเหรียญทอง คุณก็เลือกเอาเองแล้วกันว่า ว่าคุณจะชอบแบบไหนเห็นไหม เอออารมณ์อยากจะใส่เคียวก็มาใส่แฟชั่นเอานะครับ ใครชอบหลังแบบไหนก็เลือกเอาเลยนะครับ มีให้คุณเลือกรูปรูปแบบหลายรูปหลายอย่างเลยนะครับ คุณก็เลือกเอาแล้วกันนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการทำแบบปกติ ทีนี้นะครับ ผมจะบอกอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสร้างของฟ้ามันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ให้คุณเนี่ยนะครับทำ quest ไปตามปกติเลย ซึ่ง quest เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่ในส่วนของ quest หลักนะครับ ก็คือ quest สีฟ้าเนี่ยให้คุณเดินเรื่อง quest สีฟ้าไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผมทำไปเรื่อยๆเท่าที่เราไหวเราไม่ไหวเราก็กลับไปทำพวกเอ่อ quest คำขอนะครับ ส่วน quest คำขอเนี่ยมันเป็น quest ที่ทำได้ครั้งเดียว แต่ว่ามันจะทำได้ทีละครั้งเท่านั้นนะครับ มันก็จะมีพวกเบาะแสร่องรอยให้คุณไปหานู่นหานี่นะครับ แล้วคุณก็จะได้พวกอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นปะพวกแปนแปนทำมาคุณเลือกเลยตอนแรกพยายามเน้นของเขียวไว้ก่อน มันจะมีของเขียวที่เป็นหลายๆขีดให้คุณเลือกเห็นปะอย่างเงี้ยเห็นปะวัตถุดิบในการทำนะครับ หรือจะเอาของมันชิ้นๆเลยที่แบบขึ้นสองขีดสามขีดมันก็มีนะครับ เห็นปะในส่วนของคำขอมีของเยอะแยะเลยนะ ให้คุณเลือกเอาอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่าคุณทำง่าย คุณก็ทำไปก่อน หรือไม่ก็มาทำในภารกิจนะครับเนี่ยเพราะภารกิจพวกนี้มันมีนะครับ มันมีของ มันมีของให้คุณเลือกทำอยู่เยอะแยะเลย เห็นปะเนี่ยก็ทำเป็นเป็นวัตถุดิบในการทำของฟ้าเช่นกัน เออ ง่ายๆนะครับผม ทีนี้นะครับเรามาดูเมื่อเราได้วัตถุดิบมานะครับ ก็คือชิ้นนี้ คุณจะเห็นว่ามันเหมือนเหมือนกันเห็นไหมเห็นปะเกล็ดมังกรอันเนี้ยมันเป็นเหมือนกัน แต่มันเป็นสีเขียว เออ ถ้าเป็นของที่เราคราฟในตัวเนี่ย มันจะเป็นเกล็ดมังกรสีเทานะครับ แล้วก็ฉากหลังก็จะเป็นสีเขียว สีฟ้าอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้าเป็นอีกอันนึงเนี่ย เราต้องมาคราฟที่เมืองครับ ก็คือเกล็ดมังกรนะครับ น้ำเงินหายาก มันจะเป็นเหมือนสีเขียวๆ ถามว่ามันจะสร้างที่ไหนอะครับ นี่ อย่างในกรณีนี้เนี่ย ผมก็สอนทำที่เมืองบีชอนแล้วกันนะครับ มันจะอยู่ทางซ้ายบนตรงนี้นะครับผม แล้วก็คุณก็มาดูที่นักประดิษฐ์มังกรฟ้านะครับ เห็นไหมครับ นักประดิษฐ์มังกรฟ้าเนี่ย นี่ไง เออ ผมก็สร้างของฟ้าได้เหมือนกัน เห็นไหม เออ ก็คือมันเหมือนกันเลยครับ แต่เพียงแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นวัตถุดิบที่แจกจากในเกม เราสามารถหาได้จากในเกมเลย แต่ว่ามันก็ต้องแลกมาว่าเวลาทำเนี่ย อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเป็นของฟ้าเนี่ย มันจะต้องใช้ไอ้เจ้าตัวแร่ม่วงเนี่ยเยอะนะครับ แม้แต่ตีบวกทีนึงก็เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าบวกสี่บวกห้าเนี่ยมันโดนทีคลิกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เราสามารถสร้างได้ทั้งสองอันเลย แล้วมันมีทั้งเกาะก็เหมือนกัน ซึ่งผมก็สร้างมาแล้วเห็นไหม เนี่ยผมได้เจ้าตัวใบนี้มานะครับ ผมก็เลยสร้างเกาะมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วตีค้างไว้ที่บวกสี่นะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยผมก็ได้มาแล้วเห็นไหม แต่ว่า วัตถุดิบของผมเนี่ยยังไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปฟาร์มวัตถุดิบเพิ่มแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือวิธีการสร้างของฟ้าแบบสายฟรีทำได้แน่นอน ซึ่งผมก็เล่นมาเนี่ยสองวันนะครับ เข้าวันที่สามนะครับ ก็มีใส่มาสองชิ้นละมีสามชิ้นแล้วด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเป็นสายป้องกันเนี่ย ผมบอกเลยว่าเวลาคุณลงพวกเออ เขาเรียกว่ายังไงเดียพวกดัน raid นะครับเนี่ยเนี่ยพวก raid เนี่ย นะครับ พวก raid บอส raid อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ raid จู่โจมบอสเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยลงเนี่ย มันจะมีของการันตีให้คุณรับครับ เออจะมีพวกชุดฟ้ามีพวกอะไรพวกเนี้ย หรือไม่ก็เวลาคุณลง raid จู่โจมบอสอันนี้คือสิบห้าคน มันก็จะมีโอกาสได้ของฟ้าเช่นกัน มันไม่ได้มีแค่คาถานะครับ มันมีทั้งเสื้อมือถุงเท้า มีทุกอย่างครบเลยนะครับ แล้วก็ raid อันนี้เช่นกันครับ มันก็ไม่ได้มีแค่มือนะครับ มันมีทุกส่วนนะครับของฟ้า อันนี้จะเป็นดันตั้งแต่แบบยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ อย่างเงี้ยนะครับผมเห็นไหม เออ ก็มาหาในนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจสร้าง ใครดวงดีก็ drop นะครับ พวกในกิลด์ผมน้องๆผมมันก็ drop กันเยอะนะครับ ทีนี้เราก็รู้แล้วนะครับ ว่าวิธีการสร้างก็คือมาที่นักประดิษฐ์มังกรฟ้าตัวนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูครับว่าของฟ้าเนี่ยเวลามันตีบวกเนี่ยนะครับ มันใช้เยอะนะครับ ดูเด็กเห็นไหม อย่างผมตีเนี่ยดูเด็กขั้นค่าเนี่ยผมโดนทีละแปดพันเลยนะ โลหะทมิฬเนี่ยนะครับ เป็นอันนี้แหละเป็นตัวของเกมนี้ที่เอาที่ที่สามารถเอาไปยัดกล่อง แล้วก็แลกไปเป็นพวกแบบว่าไอ้พวกเงินนอกได้นะครับผม เออ ก็ที่เขาทำกันก็คือเอาเจ้าตัวนี้แหละนะครับหนึ่งแสนก้อนนะครับ แล้วก็ไปยัดกล่องแล้วก็โยงขายประมูลนะครับผม โอเคนะครับ ต่อมาเรามาดูครับเสื้อบวกสี่ที่ผมคาไว้เห็นไหมก็ใช้โลหะทมิฬแปดพันเช่นกันนะครับ แล้วก็โอกาสติดเนี่ยแม่งห้าสิบห้าสิบแต่แม่งแตกโคตรบ่อยเลยผมแตกไปสองทีแล้วอะเออ ก็ทำอะไรไม่ได้ ไม่รู้ทำไงดีนะครับ ก็ต้องเก็บแล้วก็ตีต่อไปนะครับ โอกาสห้าสิบห้าสิบแต่แม่งไปออกแบบแตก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 รัวๆก็ช่างแม่งตีใหม่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการทำของฟ้านะครับ ตอนนี้ ซี พี ผมก็อยู่ที่สาม สอง สาม สอง สองนะครับผม แล้วก็ใส่ของฟ้าอยู่สองชิ้น ที่เหลือเนี่ยก็เป็นของเขียว ไอ วี บวกห้าทั้งหมดนะครับผม โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ NgorCH Channel ถ้าชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมครับ กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร ต้องการให้ทำคลิปแบบไหนแนวไหนยังไงก็ฝากไว้ที่ลิงก์คอมเมนต์ด้านใต้ได้เลยนะครับผม ยังไงก็ฝาก FANTECH กับ RICHMAN SHOP ด้วยนะครับ บ๊ายบายนะจ๊ะ